สวัสดีครับผม พบพ้อกับบ่าวพันธุ์พื้นเมืองอีกแล้วครับผม ฝากไปติดตามทางเพจพร้อมนำในเด้อครับเด้อ บ่าวพันธุ์พื้นเมืองกาฬสินธุ์ครับผม ทางเพจเฟซบุ๊กนะครับเด้อ นี่นะครับ มื้อนี้มานอนนาเฝ้าข้าว หลังจากเกี่ยวข้าวเสร็จเรียบร้อยครับผม ผมกำลังจะเฮ็ดเมนูกินข้าวแลงครับ นี่แหละ เอาเมนูง่ายๆครับมื้อนี้ ได้ปิ้งปลามาครึ่งหนึ่งครับ ปลานิล ซี้น เฮ้ย กำลังเหลืองๆเลยครับ โอ้ย นี่ปลาแห้งแล้วครับ คือสิบ่ปิ้งเบิดหรอกครับ เห็นบ่ นี่ผมก็ได้หน่อไม้มาซุปพร้อมครับผม สวัสดีครับ ซุปหน่อไม้ ตำถั่วกับแตงพร้อม โอ้ย เสียงไม่บ่สดใสปานใดแล้วครับ หน่อไม้กัน หน่อไม้ผมสิซุปครับผม ดูเด็ดแท้ ปากวง ส่ำนี้ โอ้ ได้การแล้ว อะไรมากมายครับผม แต่แนวแซ่บ ปิ้งปลา ตำถั่ว ซุปหน่อไม้ นี่คือสิบ่ปิ้งหรอกครับนี่ หลายแล้ว บ่ได้สุกอยู่ดอก โอ้ ได้อันนั้นแน่เนาะ ได้ผักไส่มากินกับซุปหน่อไม้ครับผม กับผักกาดหญ้าก็ได้ ซุปนี่ครับ ได้หน่อไม้มาซุป เฮ้ย มาเลยครับเด้อ เมนูข้าวแลง นอนไฮ่นอนนาเฝ้าข้าว โอ้ นัวแล้วครับผม ต้มมาสุกมาดีแล้ว แล้วปรุงผงชูรสน้ำปลาใส่จักหน่อยครับ ได้บักแข้งขมเหลือคืนนะครับ มากินนำกัน กินกับ นี่ครับ เมนูแรก เฮ้ย เสร็จแล้ว เมนูแรกครับ ซุปหน่อไม้ครับผม นี่ครับ ตำถั่วแอนด์ตำแตง ใส่กันเลย สองเมนู นี่ครับ ซุปหน่อไม้ครับผม เรียบร้อย นี่ตำแตงแอนด์ถั่วครับ ปิ้งปลา ปิ้งเนื้อครับผม ปิ้งปลานิลเครื่องหนึ่ง ปิ้งปลาแห้งสองโตกับซี้นแห้งครับผม นะ รวมเมนูเลย สุดยอดแล้วครับ เมนูมื้อนี้ ก็สิได้กินแล้ววะ โอ้ แม่ดุกดิก กินข้าวด้วยกัน มาเด้อ มาเด้อ ดิก พี่ พี่ มาล้างมือ พี่ พี่ มานั่งพี่ พี่ พี่ นั่นละ นั่งหั่นละ เดี๋ยวพ่อให้กิน นั่งไปอีก เบิดฤดู อะไรเพิ่นจังมา ได้ยิน โอ้ น่ารักจังเลยวันนี้ นี่ครับ มีดุกดิกเพื่อนกินข้าว ปลาปิ้งใหม่ๆ มันๆ อ้าว ที่รัก กินเลย นิสัยบ่ดี เรียกกินแต่ ตำถั่วแอนแตง เขา คือครับ ครับ สุกพอดีครับ เพิ่นอิ่มคักแล้ว บาดแผลเต็มหัวเต็มเลย หลังจากฤดูผสมพันธุ์เพิ่นครับผม บาดเบิด ถืกเขาเจ้าตีหัวมาอีก เจ็บมันตาย แล้วก็จ่อยครับพร้อม เขาจะฟื้นครับผม เขาจะอ้วน บ่ได้กินโดนแล้ว ซุปหน่อไม้แซ่บครับผม ฝีมือยังเนียบอยู่ แต่บ่มีผักกับเลย ยังหรอก อิ่มคือเก่า กินได้คือเก่า เอาลูกพี่ อาทิตย์หนึ่งก็บ่เห็นหน้า ช่วงเพิ่นฤดูผสมพันธุ์เพิ่น กินข้าวอิ่มแล้ว เอิ้นนำก็บ่หยุดครับผม แล่น งวกหงาเบิ่งเฮาเซย แต่ว่าบ่หยุด ฟ้าวแล่นไปเฝ้าผู้สาวเพิ่น พี่ก็จะมาไก่ฮักหลายโอ้ย มันจะถือก็กินค่อย นั่นนะอยู่หันละ กินใส่กับข้าวแน่น กินได้ดอกอย่างเดียวเพิ่น ได้รสชาติดีครับผม ปิ้งปลา พอดี เหยียบได้พอดีพร้อมครับผม อิ่มก็ไปนอนแล้วดิ สุดยอดเลย หวานปลาหวาน เหยียบได้พอดีมากครับผม เหยียบแซ่บ นี่มาไก่เล็บเข่าขาวหลามสิตรงมันร้ายเจ้า แซ่บบ่ลูกดิบ น้ำ อิ่มแล้วก็ไปนอนเลย โอเค สุดยอดมากครับผม เข้าคักเด้ ตำแตง โอ้ย เราก็มากินตรงข่อยของข่อยคักเนาะ ลูกเล็ก ให้เกียรติข่อยแหน่ หยับออกจักหน่อยนะ <laughs> หยับออก ถอยออก ถอย ถอย มาใกล้โพด สุดยอดแล้ว แซ่บๆ ครับผม เมนูข้าวแลงมื้อนี้ ฝากติดตามทางเพจเฟซบุ๊กเด้อครับเด้อ บ่าวพันธุ์พื้นเมืองกาฬสินธุ์ครับผม ตอนนี้ 3,500 แล้ว เหลืออีก 1,500 ครับผม ก็สิครบ 5,000 คนติดตามแล้วก็ยังสิสร้างรายได้ได้นะครับ โดยฝากเข้าไปติดตามทางเพจเฟซบุ๊กกันนะครับผม โอ้ย ดุกดิกเอ้ย ถอยออกให้พ่อนะ โอเค ครับ อยู่ดีมีแฮงครับผม นอนหลับฝันดีกันทุกคนครับ สวัสดีครับ โอ้ย แซ่บๆ ดุกดิก